ดีๆ ออกสามไม้ลวดเดี๋ยวหวดเป็นไร ส่งผลงานครับลูกพระเพลิงตลาดภู ฐานะที่เจ็ดไม้ที่สามครับ
ขวาดีเปล่า เอา ขวาจอดซ้ายนิ่มๆเลย ขวาขวา ไปเดียว ดีเปล่าขามดีเปล่า
ขยับใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
นะบางซ้าย บางขวาหนุ่ยเดินหน้าเข้ามา บางหยอดไปนิ่มๆไป บางเหยียบหนึ่ง
ตัวสาม
บางเหยียบสอง นิ่ง นิ่งนะส่งเงาไปเงาซ้าย
ใจเย็นๆครับพับพายกำลังมาอย่ารีบครับ
เงาขวา เงาไป เงาเหยียบหนึ่ง
ด้านข้างเอาให้อยู่ครับด้านข้าง
เงาเหยียบสอง ขายืนให้เอาแน่นๆนิ่งก่อนขาฟังฟัง สามดึงหนึ่ง
ภาพสวยๆครับ
สามดึงสอง
ดีครับ
โยกสามหนึ่ง
ขยับให้ตึงครับซ้ายขวา
สามสองค่อยๆลอยหนึ่งสองสามทิ้ง
ขอเสียงตบมือให้ลูกพระเพลิงครับนี่ครับ
นิ่งก่อน
ตัวสองตัวสาม
ยังไงลูก
ตัวสามตัวสี่ครับ
ไป
มีเดินแถมครับใจเย็นๆครับขอเสียงตบมือสักครั้งหนึ่งโอ้โหหมายสุดท้ายครับกล้าเล่น
ขาหนึ่งเก็บ ขาสองเก็บ ขาหนึ่งจับไป ขาหนึ่งเก็บขาสองเก็บนิ่งก่อน โยกไปจับไป
ขอบคุณครับทีมงานลูกพระเพลิงทางด้านทีมงานคุณหนุ่มคุณบวงและทางด้านพี่หมูลูกพระเพลิงรุ่น ขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณทางด้านเสียเก่าด้วยวันนี้ เดินทางมากัน